ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านใน เอฟ ซี ที่น่ารักของคุณยายทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้คุณแม่บวรลักษณ์ค่ะได้ผ้าไหมสวยสุรินทร์มานะคะ ค่ะเดี๋ยวก็หยิบยกขึ้นเลยค่ะ เป็นสโลงหวานนะคะสโลงสวยค่ะ ค่ะเป็นสโลงหวานนะคะ ค่ะเป็นยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ตัดเสื้อก็สวยตัด เสื้อซัฟฟารีให้ท่านพ่อบ้านสวยงามมากค่ะ หรือตัดเป็นชุดเดรสก็สวยค่ะ ค่ะเป็นสโลงค่ะหวานนะคะ ยกดอกค่ะยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะยกดอกลายลูกแก้วนะคะ ค่ะเป็นสโลงหวานค่ะสวยงามมากค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะสโลงหวานสวยค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะเป็นลายลูกแก้วนะคะ ค่ะตัดเสื้อก็สวยค่ะหรือไปให้ ท่านพ่อบ้านใส่แบบ ค่ะเสร็จจากภาระการงานค่ะนิ่มค่ะปรับผ้าน้ำยาผ้านุ่มนะคะ ลูกค้ารับไปกับคุณยายให้ปรับน้ำยาผ้านุ่มนะคะ เทน้ำยาผ้านุ่มลงแล้วก็แช่แช่ประมาณสิบนาทีค่ะ สิบนาทียี่สิบนาทีก็ว่ากันไปค่ะ แล้วก็ยกขึ้นค่ะจะนิ่มมากค่ะ ผ้าจะนิ่มค่ะใส่สบายนะคะผ้านิ่มค่ะ ค่ะเป็นไหมน้อยกำมือเดียวค่ะยกดอกค่ะเป็นผ้าลายสโลงนะคะ สี่เหลี่ยมพื้นผ้าค่ะ ยกดอกลายลูกแก้วค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะออกมาใหม่สวยงามมากนะคะตัดเสื้อสวยงามมากค่ะ ค่ะตัดเสื้อซัฟฟารีก็สวยค่ะตัดเสื้อแบบคุณแม่บ้านใส่ก็งามนะคะ ค่ะอยู่ที่ หนึ่งพัน ค่ะหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนนะคะ ค่ะหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ซึ่งงามแต่ว่าผืนนี้คุณยายไปตัดชุดใส่สะบ้อเนี่ย ค่ะเป็นลายตาสโลงนะคะสวยงามมากค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะสวยค่ะเป็นลายลูกแก้วค่ะ โดดเด่นมากค่ะ สวยงามมากค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทนะคะงามมากค่ะ เป็นยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ค่ะ นี่ก็สวยไปอีกแง่หนึ่งมุมหนึ่งนะคะ ค่ะ ความยาวสองเมตรนะคะ ค่ะ ความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรยาวสองนะคะ มาตรฐานของผืนผ้านะคะ ค่ะ ตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะ เป็นทรงซัฟฟารีก็สวยค่ะ ค่ะ ตัดให้ท่านพ่อบ้านนะคะ สวยงามมากค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นไหมน้อยกำมือเดียวค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ สโลงหวานสโลงสวยค่ะ เป็นยกดอกลายลูกแก้วนะคะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะ สโลงงามมากค่ะ ช่างออกแบบได้สวยงามมากค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะ เอาไปให้ท่านพ่อบ้านใส่หรือไปตัดเป็น ตัดเป็นกัน เป็นซัฟฟารีค่ะ เป็นตัดเสื้อทรงซัฟฟารีก็สวยนะคะ ค่ะ ลูกคุณยายจะเอาไปตัดเป็นชุดสักชุดอยู่นี่ค่ะ ดูแล้วสวยงามมากค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะ เป็นลายสวยนะคะ เป็นลายขาวดำค่ะ ค่ะ ยกดอกลายลูกแก้วค่ะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ เป็นยกดอกลายลูกแก้วนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะ ยกดอกลายลูกแก้วค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ ทักคุณยายมาได้ค่ะ คุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะ ค่ะ เป็นสโลงสวยงามมากค่ะ ยกดอกลายลูกแก้วค่ะ สโลงสวยค่ะ ค่ะ ต่อไปด้วยค่ะ อยู่ในคลิปเดียวกันนะคะ เป็นผ้าตัดเสื้อค่ะ ค่ะ ผ้าตัดเสื้อเป็นสีดำนะคะ ค่ะ เป็นงานดำค่ะ ค่ะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ งานดำนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นผ้าดำค่ะ นี่ค่ะชุดหนึ่งนะคะ อยู่นี้สี่เมตรนะคะ ตัดได้ทั้งเสื้อทั้งได้ทั้งกระโปรงนะคะ ค่ะ ชุดนี้อยู่สี่เมตรค่ะ อยู่ที่ สองเมตรนี่ค่ะ แปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ สองเมตรนะคะ ลูกค้าฟังให้คุณยายให้พูดให้ดีนะคะ ฟังให้เข้าใจนะคะ สองเมตรแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะ ผ้าอยู่นี้มีอยู่สี่เมตรนะคะ ตัดได้ทั้งเสื้อ ค่ะ ทั้งได้ผ้าถุงนะคะ ค่ะ หรือจะไม่เอาหมดก็คุณยายหนีบออกให้ได้ กรรไกรตัดออกให้ได้นะคะ ถ้าจะเอาสองเม็ดนะคะ ถ้าท่านจะเอาสี่เม็ดก็รับทั้งสี่เม็ดไปเลยก็ ค่ะ แปดร้อยห้าสิบแปดต่อแปดสิบหก พันเจ็ดค่ะ ชุดนี้อยู่ที่พันเจ็ดนะคะ ถ้าเอาสองเม็ดอยู่ที่หนึ่งพัน อยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะแปดร้อยห้าสิบบาทถ้าเอา ค่ะถ้าเอาสองเม็ดแปดร้อยห้าสิบบาทตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งถ้าเอาสี่เม็ด ก็ได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกระโปรงนะคะหรือทั้งชุด ผ้าถุงก็ได้ค่ะแล้วแต่ท่านเหมาะสมกับจะตัดนะคะ ค่ะชุดนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะถ้าเอาสองเม็ดอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบบาทค่ะต่อสองเม็ดนะคะ ค่ะบางท่านก็ถามมาไม่เข้าใจค่ะบางท่านก็ถามมาแบบว่า ค่ะทั้งสี่เม็ดหรือคะแปดร้อยห้าสิบค่ะไม่ใช่ค่ะสองเม็ดแปดร้อยห้าสิบบาทถ้าสี่เม็ดหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ขาวงาช้างค่ะขาวงาช้างนี่ก็อยู่ที่สี่เม็ดนะคะเพราะว่าคุณยายเอามาเผื่อไว้ค่ะคนหนึ่งทักไปก็เหลืออีกคนหนึ่งก็จะได้แบ่งกันค่ะ ค่ะหรือท่านจะเอาหมดก็ได้ค่ะเป็นขาวงาช้างค่ะ ค่ะสองเม็ดค่ะอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบบาทนะคะเป็น ผ้าตัดเสื้อค่ะ ค่ะผ้าตัดเสื้อไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะเป็นขาวงาช้างนะคะ
โทรศัพท์มือสองบ่ไปเร็วคือโทรศัพท์ใหม่เยี่ยมดอก
ค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะเป็นขาวงาช้างค่ะแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ
โทรศัพท์ใหม่
ค่ะทักคุณยายมาได้ค่ะ
โทรศัพท์ตั้งเขาตู้เย็นเครื่องบ่เคยสั่น
ค่ะทักคุณยายมาได้นะคะคุณยายน้อมรับตอบทำลายนะคะขาวงาช้างค่ะ ขาวงาช้างขาวโอโม่ค่ะมันไม่เหมือนกันนะคะ ค่ะผืนนี้ก็สีเทาค่ะสีเทามุกนะคะ ค่ะผืนชุดนี้ก็มีอยู่ที่สี่เม็ดนะคะเทามุกนี่ค่ะเป็นผ้าตัดเสื้อค่ะ สี่เม็ดค่ะ คุณยายจะเอามาชิ้นละสี่เม็ดค่ะเทามุกก็สี่เม็ดดำก็สี่เม็ดขาวงาช้างก็สี่เม็ดค่ะ
อยากยืมเลย
ค่ะเพราะว่าเผื่อบางคนท่านตัดเป็นชุดค่ะ ค่ะสองเม็ดแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะชิ้นหนึ่งนะคะ ค่ะชิ้นหนึ่งนี่ค่ะสองเม็ดตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะ ค่ะนี่เทามุกค่ะ ค่ะเป็นแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะต่อเสื้อผืนหนึ่งค่ะ ค่ะเป็นสีเทามุกค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะสวยงามมากค่ะเป็นผ้าตัดเสื้อเป็นชิ้นนะคะ ค่ะเทามุกค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณยายขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณยายมาตลอดบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ